ทุกคนครับ เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงจากที่เดิมอีกแล้วนะครับ ผมคิดว่าเจ้าของบ้านเนี่ยคงไม่อนุญาตให้ผมนอนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ อยู่กับผมredเดินเข้าป่านะครับ ก็ครับผมวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาทุกคนไปนอนบ้านร้างแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้มาแล้วนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางมายังต้นทางของบ้านร้างแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา4 โมงแล้วครับ ซึ่งผมเนี่ยเดินทางกว่าจะถึงเนี่ยน่าจะ6 โมงได้นะครับ โอเคครับ ทุกคนเรารีบเดินทางไปกันดีกว่าครับ ต้องบอกทุกคนว่าทางเข้าของบ้านร้างครับรกมากๆเลยนะครับเต็มไปด้วยป่าเลยนะครับ ข้างบนนู่นก็จะเป็นภูเขาแล้วนะครับ ซึ่งแถบๆนี้นะครับ ไม่มีใครอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมเนี่ยก็ได้เดินทางมาประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ ไว้ถึงบ้านร้างนะครับ ผมเนี่ยจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ โอเคครับ เรารีบเดินทางไปก่อนดีกว่าครับ ก่อนที่มันเนี่ยจะมืดนะครับ ก็ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เดินทางมาถึงบ้านร้างแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมได้สังเกตเห็นกับเชือกแดงนะครับ ผมเห็นเนี่ยเขาเนี่ยได้ล้อมไว้รอบบ้านเลยนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมมานะครับ ซึ่งผมต้องบอกทุกคนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มาคนเดียวนะครับ เพราะว่าน้องแบนเนี่ยเขาไม่กล้ามากับผมนะครับ เพราะว่าจากคลิปที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจออะไรก็ไม่รู้นะครับ ตอนที่เขาเนี่ยตามผมมานะครับ โอเคครับ เราเข้าไปก่อไฟกันดีกว่าครับทุกคนครับ ผมคิดว่าผมเนี่ยจะก่อไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะผูกเปนอนตรงนี้นะครับ ไว้ผมเนี่ยก่อไฟเสร็จเนี่ยผมเนี่ยจะสำรวจรอบบ้านให้ทุกคนดูนะครับ รอบบ้านแล้วก็ในบ้านให้ทุกคนดูนะครับโอเคครับทุกคนเราไปหาฟืนก่อไฟกันดีกว่าครับ ก็ทุกคนครับผมคิดว่าผมเนี่ยจะเอาฟืนจากคอกแพะนี่นะครับ ผมคิดว่าผมจะเอามาเพียงแค่2ท่อนนี้ก็พอแล้วนะครับ โอเคครับ เราไปก่อไฟกันดีกว่าครับทุกคนเรามาตัดไม้เพื่อที่จะก่อไฟกันเลยดีกว่าครับ ผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมคิดว่าผมเนี่ยจะสำรวจบ้านหลังนี้ต่อเลยนะครับ สำรวจกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลวกนะครับรังบัลล่อมเลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยต้องมีมีดติดตัวไว้ตลอดเลยนะครับ เผื่อคืนนี้เจออะไร นะครับ โอเคครับทุกคนเราไปสำรวจรอบบ้านกันเลยดีกว่า ผมรู้สึกว่าผม มาบ้านร้างหลังนี้ทีไรนะครับ ผมเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนเนี่ยเดินตามหลังผมตลอดเลยนะครับ เราเข้าไปสำรวจข้างในเลยดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นกองเสื้อผ้าของเขา หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ต้องบอกทุกคนว่า บ้านร้างแห่งนี้นะครับ รกมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ ผมเนี่ยต้องเกาะไฟกองใหญ่ๆไว้นะครับ อ๋ออันนี้มันจะมีเสื้อกะเหรี่ยงด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นเสื้อกะเหรี่ยงของป้าเขานะครับ ป้าคนที่เสียชีวิตนะครับ ก็ทุกคนครับ เราไปสำรวจข้างหน้ากันต่อเลยดีกว่าครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้สำรวจบ้านร้างแห่งนี้เนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยต้องบอกทุกคนว่ากล้องผมเนี่ยมีปัญหาตลอดเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่า เป็นเพราะอะไรนะครับ ผมมาที่นี่ทีไรนะครับ กล้องผมเนี่ยดับตลอดเลยนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกทุกคนว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ย เย็นเยือกแล้วก็เงียบวังเวง น่ากลัวยังไงก็ไม่รู้นะครับ ผมคิดว่าอีกสักพักเนี่ยผมจะเข้านอนแล้วนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่ผมเนี่ยจะเข้านอนแล้วนะครับ ไฟฉายที่ผมใช้นี่ก็จะเป็นไฟฉายของพี่วัดนะครับ สว่างมากๆเลยนะครับ ทุกคนครับ เมื่อกี้เนี่ยมันผมได้ยินเสียงอะไรจาก ฝั่งคอกแพะก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ก็ทุกคนครับผมเนี่ยคิดว่าผมเนี่ย จะพยายามหลับ ตรงสถานที่นี้เนี่ยให้ได้เลยนะครับ ซึ่งมีดเนี่ยต้องเตรียมไว้ตรงข้างตัวไว้ตลอดเลยนะครับ โอเคครับทุกคนเรานอนกันต่อดีกว่าครับ ทุกคนครับ เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงจากที่เดิมอีกแล้วนะครับ ผมคิดว่าสถานที่เนี่ยผมคงนอนไม่ได้แล้วนะครับ ผมคิดว่าเจ้าของบ้านเนี่ยคงไม่อนุญาตให้ผมนอนนะครับ ผมคิดว่าผมจะเก็บข้าวเก็บของแล้วก็กลับแล้วนะครับ ต้องบอกทุกคนว่าหลอนมากๆเลยนะครับ ถ้าผมจะมาเนี่ยผมต้องมากับเพื่อนแน่นอนครับ เพราะถ้าผมมาคนเดียวเนี่ย ผมอยู่ไม่ได้จริงๆครับโอเคครับทุกคน ผมจะเก็บข้าวเก็บของแล้วก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เนี่ย ผมก็เก็บข้าวเก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคิดว่าผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ทุกคนครับระหว่างที่ผมเดินกลับมาเนี่ยผมรู้สึกเหมือนมีอะไรเดินตามหลังผมตลอดเวลาครับ ผมไม่ไหวแล้วนะครับผมจะวิ่งกลับบ้านแล้ว